สวัสดีครับพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามากินให้กินแซ่บๆนะครับรอบดึกพี่น้องครับ มื้อนี้ได้เมนู ซุปหน่อไม้ครับ มาแซ่บๆนำกันเลยครับ ปลาทูทอด ซุปเองครับซุปแล้วไม่ไหม้นะครับซุปแล้วก็มากินเลย ผักกับแบบบานๆนะครับเป็นผักกระถินยอดกระถินนะครับแล้วก็หัวแข้ง อืม อืมเข้ากันครับพี่น้อง อืม แล้วลูกโดด อืม แซ่บคักพี่น้อง ของมันเข้ากันนะครับ ซุปหน่อไม้กับทอดปลาทู กินผักแบบบ้านๆนะครับ เอาคุยหลายๆเทื่อ <laughs> สมผัก ขอลูกโดด เป็นใบไผ่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มันก็ล่ะก็เอิ้น กระชายนะครับกระชาย กระชาย ผมเอิ้นหวานไฟ <laughs> ใบหวานไฟ โอ้แซ่บหลายพี่น้องแซ่บคักแซ่บเนี่ย อืม อืม อืมเอามา อืม แซ่บขนาดพี่น้อง ยั่วยั่วรอบเด้อครับพี่น้อง ของมัก แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ